หนูมาดูข้อนี้ต่อครับไอ้ข้อนี้จากเงื่อนไขที่กำหนดให้นะครับมีข้างบนมีข้างล่างแล้วให้หนูตรวจสอบนะครับว่า A เท่ากับ G จริงไหม จะตรวจสอบ A เท่ากับ G อันดับแรกเลยครับหนูก็ต้องเลือกช่วงนะครับจาก A ตัวเนี้ยไปหา G ตัวเนี้ย เอ๊ะแล้วมันจะไปยังไงวะจาก A ไป G เนี่ย อันว่าเงื่อนไขอันบนกับอันล่างเนี่ยหนูมันมีตัว D เหมือนกันอยู่ครับไอ้จุดที่มันเหมือนกันนั่นแหละเราก็จะใช้เป็นสะพานเชื่อมอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นจาก A ไป G หนูก็วิ่งตรงไปข้างหน้าเลยครับจาก A มา B บวก C มา D แล้วลงสะพานครับแล้วก็เดินหน้าไป 3F ไป G ครับหนูนี่ครับจาก 4A ครับไป B บวก C ไป D ลงสะพานแล้วก็ไป 3F ไป 4G อย่างนี้ครับเดินหน้าลูกเดียวเลยครับหนู ทีนี้ครับถ้ามันเดินหน้าเนี่ยนะหนูอาจจะไม่จำเป็นต้องมาคัดลอกสมการใหม่ก็ได้นะไม่ต้องมาคัดลอกเงื่อนไขใหม่ก็ได้นะหนูนะหนูก็ดูเอาจากในนี้เลยก็ได้ครับดูเอาจากกรอบสี่เหลี่ยมที่เลือกก็ได้ ทีนี้ครับในนี้เนี่ยมันมีเท่ากับอยู่นี่อันหนึ่งก็ขออนุญาตนะฮะตัดไปตัวหนึ่งแล้วเหลือตัวเดียวพอไอ้เท่ากับนี่นะครับเหลือไว้ตัวเดียวพอก็ขอเหลือ 4A แล้วกันนะครับเพราะเขาถาม A อยู่ครับหนูก็ขอเหลือ 4A นะครับ ทีนี้ครับจากไอ้ช่วงที่หนูเลือกเนี่ย หนูจะเห็นว่าไอ้หัวลูกศรเนี่ยมันชี้ไปทางเดียวกันเลยเห็นไหมครับเนี่ยไอ้เครื่องหมายนี่แหลมๆนี่มันชี้ไปทางเดียวกันถ้างั้นก็สรุปท้ายหัวได้ อย่างนี้ก็จะสรุปได้ว่า 4A มันน้อยกว่า 4G ครับหนูครับ อุ้ยแล้วเล่นไงต่อ ต่อไปก็ต้องปรับซ้ายครับหนูปรับซ้ายทำเป็นขั้นเป็นตอนไป ไอ้ข้างซ้ายของเรานี่มันเป็น 4A แต่โจทย์เขาจะเอา A เดียวน่ะมันไม่ได้มันไม่ได้เขาจะเอา A เดียวถ้าอย่างนั้นหนูก็ต้องปรับ 4A ให้เป็น A เดียวซะก่อนแล้วจะปรับยังไงครับหนูไอ้นี่ก็ง่ายหน่อยครับก็เอา4หาร2ข้างซะก็สิ้นเรื่องครับเอา4หาร2ข้างมันก็จะตัดก็จะเหลือ A เดียวสมใจอยากแล้วครับหนูเหลือ A เดียวจริงๆอะครับหนู เอาแล้วฝั่งเนี้ยก็ตัดพอดีครับก็จะเหลือแต่ G เอ๊ะ รู้สึกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับหนูเพราะว่าข้างขวามือก็เป็น G เหมือนที่เขาต้องการอยู่แล้วเขาอยากได้ G ก็ G อยู่แล้วก็รู้สึกไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วครับหนูบทสรุปก็อยู่ตรงนี้เลยครับ A น้อยกว่า G บทสรุปอยู่ที่นี่เลยครับหนู ทีนี้ครับไอ้ที่เราได้มาเนี่ยสรุปมาเนี่ย A มันต้องน้อยกว่า G A ต้องน้อยกว่า G แต่ไอ้ข้อหนึ่งเนี่ยดันมาบอกว่า A มันเท่ากับ G มันไม่ใช่ มันต้องน้อยกว่าไม่ใช่เท่ากับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนั้นก็ไม่จริงครับหนูครับนะจอดซะและนี่ข้อที่หนึ่งครับหนูครับ เอาแค่นี้ก่อนนะหนูลองตรวจสอบนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้อที่2กันต่อครับหนู ทีนี้ครับไอ้ข้อที่2เนี่ยให้ตรวจสอบว่า d หาร2มากกว่า g มันก็ต้องเลือกช่วงใหม่นะครับหนูเลือกช่วงใหม่ ก็ต้องเลือกช่วงจาก D ไปหา G อันนี้เล่นง่ายหน่อยครับก็เดินตรงเลยนะครับหนูจาก D เนี่ยตรงไป F ไป G เดินหน้าตรงจาก D ไป F ไป G นี่เดินหน้าตรง ก็ถ้าเดินหน้าตรงนี่ก็คงไม่ต้องมาคัดลอกเงื่อนไขใหม่นะครับหนูก็ใช้ช่วงสี่เหลี่ยมเลยครับใช้ช่วงสีเหลืองๆที่เลือกมาเลยครับ เริ่มต้น D สุดท้าย 4G แล้วลูกศรชี้ไปทางเดียวกันน่ะหัวแหลมๆอ่ะสมการชี้ไปทางเดียวกันอย่างนี้ก็สรุปได้ว่า D น้อยกว่า 4G ครับหนูครับ เอาละเลือกช่วงได้ละ ต่อไปก็ต้องมาปรับซ้ายใส่ขวาขั้นตอนเดิมๆครับหนูเลือกช่วงปรับซ้ายใส่ขวา ปรับซ้ายก่อนปรับซ้ายก่อนซ้ายมือของเรามันเป็น D อ่ะเขาไม่เอานะหนูเขาจะเอา D หาร2เขาจะเอา D หาร2เอาอย่างนี้ก็ต้องปรับซ้ายครับอ่ะแล้วปรับไงครับเอา2หาร2ข้างครับหนูอย่างนี้ครับเอา2หาร2ข้างซ้ายมือก็จะกลายเป็น D หาร2สมใจอยาก ส่วนไอ้ขวามือนี่หนูเอา2ตัด4ครับก็จะกลายเป็น 2G ชนี้ครับหนูครับ เอาละปรับซ้ายเสร็จละเหมือนกับที่โจทย์ประสงค์ต้องการละอันนี้เดี๋ยวปรับซ้ายเสร็จ ต่อไปก็ดูขวาครับ ขวามือของหนูเนี่ยมันเป็น 2G เขาไม่เอานะครับเขาจะเอา G เดียว2G เขาไม่เอานะเขาจะเอา G เดียวแล้วทำไงอ่ะอยากได้ G เดียวทำไง ก็เอา G เดียวมาใส่ข้างขวานี่หนูเอา G เดียวมาใส่ขวาตรงนี้หนูใส่เลยใส่เลย เสร็จแล้วหนูต้องมาเปรียบเทียบนะว่าไอ้ 2G เนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่า G เดียว 2G นี่มันมากหรือมันน้อยหนูคิดสิ 2G นี่มันมากหรือมันน้อยครับ มันก็ต้องมากกว่าจริงไหมครับก็ไอ้นี่มัน2คูณเอา2ไปคูณมันก็ต้องเยอะขึ้นเพราะฉะนั้น 2G มันก็ต้องมากกว่า G เดียวครับหนูครับก็ใส่เครื่องหมายมากกว่านี่เรียกว่าเติมขวา ทีนี้ครับพอหนูใส่ซ้ายเติมขวาปรับซ้ายเติมขวาเสร็จปั๊บหนูก็เอาไอ้เงื่อนไขที่หนูได้มาเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบท้ายกับหัวครับ ท้ายก็คือตัวนี้หัวก็คือตัวนี้เปรียบเทียบสิ ไอ้ข้อนี้เครื่องหมายมันกลับทางกันนะครับไอ้นี่น้อยไอ้นี่มากเครื่องหมายมันกลับหัวกลับหางกันกลับทิศกลับทางกันถ้าเครื่องหมายกลับทิศทางอย่างเงี้ยมันจะสรุปไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อที่2เนี่ยหนูมันจะสรุปไม่ได้ครับหนูครับ เนี่ยครับกลายเป็นว่าข้อที่1เนี่ยไม่จริงพอมาข้อที่2นี่สรุปไม่ได้ข้อ2สรุปไม่ได้มันแตกต่างกันนะหนูไอ้อย่างนี้ก็ต้องล่อช้อย4โอเคนะครับหนูครับตอบช้อย4ครับนั่นจบไปอีกข้อหนึ่งครับ มาข้อต่อไปครับไอ้นี่ก็ถามว่าจากเงื่อนไขข้อที่ผ่านมาตะกี้ให้ตรวจสอบว่า 2b บวก c เท่ากับ 7f อันดับหนึ่งก็ต้องเลือกช่วงและเดี๋ยวก็ปรับซ้ายใส่ขวาขั้นตอนตายตัวนะครับเลือกช่วงปรับซ้ายใส่ขวาเลือกช่วงปรับซ้ายใส่ขวาเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งก็ต้องเลือกช่วงก่อน ก็ต้องเลือกช่วงจาก b บวก c ไป f ครับหนูครับ ก็ต้องเริ่มตรงนี้ครับก็จาก b บวก c นะครับแล้วก็ตรงมาหา d แล้วก็ลงสะพานนะครับแล้วก็ไปถึง f ครับจาก b บวก c นะครับไปหา d ลงสะพานแล้วก็ไปหา f อย่างนี้ เอาเดินหน้าครับหนูเดินหน้า ถ้าเดินหน้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องมาคัดลอกเงื่อนไขใหม่ก็ได้นะครับก็ใช้ช่วงสีเหลืองๆที่เลือกไว้เลยครับ เปรียบเทียบหัวกับหางครับ หัวก็คือ b บวก c นะครับเอาไม่ใช่ b เฉยๆนะ b บวก c นะหนูนะนี่หัวมันครับหางก็คือ 3f หางคือ 3f แล้วเครื่องหมายมันชี้ไปทางเดียวกันครับเนี่ยเครื่องหมายชี้ไปทางเดียวกันไอ้อย่างนี้ก็สรุปได้ว่า b บวก c น้อยกว่า 3f เนาะหนูเนาะอ้าวเลือกช่วงเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ต้องปรับซ้าย ซ้ายของหนูเนี่ยมันเป็น b บวก c เขาไม่เอาเขาจะเอา 2b บวก c ครับเขาจะเอา 2b บวก c ไอ้อย่างนี้ก็ต้องปรับซ้ายครับ แล้วปรับยังไงครับข้างซ้ายนี่ปรับไง เอา2คูณ2ข้างซะเลยครับหนูอย่างนี้ครับเอา2ไปคูณ2ข้างนะครับเอา2คูณทั้ง2ข้างนะครับ แล้วข้างซ้ายก็จะกลายเป็น 2b บวก c สมใจอยากเลยครับหนูซ้ายมือนี่ก็สมใจอยากละ 2b บวก c แต่ไอ้ขวามือเนี่ยมันต้องเอา2ไปคูณ3นะหนูนะกลายเป็น 6f ครับขวามือ2คูณ3กลายเป็น 6f 6f นี่เขาไม่เอาเขาจะเอา 7f เขาจะเอา 7f แล้วทำไงอ่ะ ก็เอา 7f ไปใส่ข้างขวาครับหนูนี่ปรับซ้ายแล้วก็ใส่ขวาเอา 7f ใส่ขวาเสร็จแล้วหนูคิดครับว่าไอ้ 6f เนี่ยมันมากกว่าหรือมันน้อยกว่า 7f 6f นี่มันมากกว่าหรือน้อยกว่าครับหนู มันน้อยกว่าครับ 6f มันแค่6ไอ้นี่มันตั้ง7นะครับ 6f น้อยกว่าก็ใส่น้อยกว่าเข้าไปนี่คือการเติมขวา พอหนูเติมขวาเสร็จปั๊บก็มาเปรียบเทียบหัวหางครับหนู หัวก็คือ 2b บวก c หางก็คือ 7f แล้วไอ้เครื่องหมายมันชี้ไปทางเดียวกันไอ้อย่างนี้สรุปได้ก็สรุปได้ว่า 2b บวก c ต้องน้อยกว่า 7f ครับ เอ๊ะหนูดูบทสรุปที่หนูได้นะครับ 2b บวก c ต้องน้อยกว่านะครับต้องน้อยกว่า 7f ต้องน้อยกว่า แต่ไอ้นี่ดันมาบอกว่ามันเท่ากับอะครับดันมาบอกว่า 2b บวก c เท่ากับมันก็ผิดนะสิเพราะมันต้องน้อยกว่าสิจริงไหมมันต้องน้อยกว่าสิมาบอกเท่ากับมันก็ผิดเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งไม่จริงครับหนูครับ เอาบะมาข้อหนึ่งก็ไม่จริงซะละเอาหนูลองเล่นดูครับและเดี๋ยวเราไปทำข้อ2กันต่อนะหนูนะเดี๋ยวค่อยคิดข้อ2กันต่อ ทีนี้ข้อที่2ให้ตรวจสอบว่า A มากกว่า D ส่วน2มันก็ต้องทำตามขั้นตอนเดิมครับเลือกช่วงปรับซ้ายใส่ขวาเอาเลือกช่วงก่อนจาก A มา D เอายิงตรงเลยครับหนูจาก 4A มา B บวก C แล้วก็มาถึง D นะครับจาก A มา B บวก C แล้วมาถึง D นี่ยิงตรงยิงตรงเลยนะครับ ก็ถ้าเดินหน้าตรงนี่ก็คงเอาช่วงที่เห็นเลยนะครับไม่ต้องลอกมาเขียนใหม่นะครับ ทีนี้ในช่วงที่หนูเลือกเนี่ยมันมีเท่ากับอยู่ถ้ามีเท่ากับก็ตัดทิ้งไปตวงเหลือไว้ตวงก็คงจะพอนะครับเหลือไว้แต่ 4A ก็พอนะครับเหลือไว้แต่ 4A เอาถ้าอย่างนั้นก็จับหัวจับหางซะเลยครับก็จะได้ว่า 4A น้อยกว่า D เครนะเอาเลือกช่วงเสร็จแล้วเลือกช่วงเสร็จแล้วต่อไปทำอะไรนะปรับซ้าย ซ้ายมือของหนูเนี่ยมันเป็น 4A เขาไม่เอาเขาจะเอา A เดียวเขาจะเอา A เดียว 4A ไม่เอาเอา A เดียวเอาถ้างั้นก็ต้องปรับแล้วหนูทำยังไงอ่ะ 4A เนี่ยมันถึงจะกลายเป็น A เดียวได้อ่ะทำไงอ่ะ ก็เอา4หาร2ข้างเนาะหนูเนาะ4หาร2ข้างมันจะตัดพอดีครับก็จะเหลือ A เดียวพอดีครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ขวามือนี้ก็จะกลายเป็น D ส่วน 4กลายเป็น D ส่วน4อ้าวต่อไปก็ปรับใส่ขวาครับใส่ขวา ขวามือของหนูเป็น D ส่วน4เขาไม่เอาเขาจะเอา D ส่วน2ไอ้ D ส่วน4ไม่เอาจะเอา D ส่วน2ก็เอา D ส่วน2ไปใส่ขวาหนูเอา D ส่วน2ไปใส่ขวาเสร็จแล้วหนูก็ต้องมาคิดนะว่าไอ้ d ส่วน4กับไอ้ d ส่วน2เนี่ย d ส่วน4มันมากหรือมันน้อย d ส่วน4เนี่ยมันมากหรือมันน้อยนะ ไอ้ d ส่วน4เนี่ยมันจะน้อยครับหนู เพราะว่าตัวหารมันเยอะครับตัวหารมันเยอะ ถ้าตัวหารเยอะๆมันจะน้อยนะมันจะน้อยจริงไหม เพราะฉะนั้น d ส่วน4มันจะน้อยกว่า d ส่วน2ก็เลยต้องใส่ขวาเป็นอย่างเงี้ยครับหนูใส่ขวาเป็นอย่างเงี้ย เสร็จแล้วสุดท้ายก็มาเปรียบเทียบหัวหางครับก็คือ a กับ d ส่วน2นะครับอ้าวลูกศรเครื่องหมายชี้ไปทางเดียวกันไอ้อย่างนี้สรุปได้ก็สรุปได้ว่า a มันน้อยกว่า d ส่วน2 a น้อยกว่า d ส่วน2มันต้องน้อยกว่านะมันต้องน้อยกว่า a ต้องน้อยกว่าแต่ไอ้นี่ดันมาบอกว่า a มากกว่าครับดันมาพูดว่า a มากกว่ามันก็ผิดนะสิ เพราะฉะนั้นข้อ2ก็ไม่จริงครับหนูครับข้อ2ก็ไม่จริง ตกลงข้อ1ก็ไม่จริงข้อ2ก็ไม่จริงไม่จริงทั้ง2ข้อก็ต้องล่อช้อย2ครับหนูครับ มาดูข้อต่อไปอีกครับหนูครับไอ้ข้อนี้ก็บอกว่าจากเงื่อนไขข้อที่ผ่านมาสมการเดิมนะครับให้ตรวจสอบว่า A น้อยกว่า G หาร 2จริงหรือไม่ครับหนูครับ อันดับแรกหนูก็ต้องเลือกช่วงจาก A ไป G ซะก่อนครับจาก A ไป G นี่ต้องเลือกช่วงตรงนี้ ไอ้จาก A ไป G เนี่ยหนูมันต้องใช้ D เป็นสะพานเชื่อมนะครับแล้วก็เดินนะครับจาก A ไป B C มาถึง D ก็ลงสะพานแล้วก็ต่อไป 3F ไป G ครับจาก A ครับมา B C ลงสะพานจาก 3F แล้วก็ไป G นะครับเดินหน้าลูกเดียวเลยครับหนู เอาก็ถ้าหากว่ามันเดินหน้าอย่างนี้หนูก็ไม่ต้องมาคัดลอกเงื่อนไขใหม่นะครับไม่ต้องลอกใหม่นะครับก็ใช้ในโจทย์เสียเลยครับหนูครับเดินหน้า ทีนี้ครับในช่วงที่หนูเลือกเนี่ยมันมีเท่ากับอยู่ฮะเอาถ้ามีเท่ากับอยู่นี่ก็ตัดทิ้งไปเสีย1อันเหลือไว้อันเดียวพอนะครับตัดไว้ตัดไปเหลืออันเดียวก็เหลือ 4A ก็ได้นะครับ เอาละเสร็จแล้วหนูก็มาเปรียบเทียบช่วงที่เลือกดูช่วงที่เลือกดูหัวกับหางครับหนูครับ ไอ้นี่เครื่องหมายมันชี้ไปทางเดียวกันครับสมการน้อยกว่าเหมือนกันอย่างนี้ก็สรุปได้ครับสรุปได้ว่าไอ้ตรงหัว 4A นะครับมันน้อยกว่าหาง 4G ครับหนูครับและนี่ก็คือช่วงที่หนูเลือกมาครับ พอเลือกช่วงเสร็จปั๊บต่อไปก็ต้องปรับซ้ายกับปรับซ้าย ซ้ายของหนูมันเป็น 4A เขาไม่เอา 4A เขาไม่เอาเขาจะเอา A เดียวครับเขาจะเอา A เดียวอ้าวมันก็ต้องปรับซ้าย แล้วทำไงดีครับหนูจาก 4A มันจะเหลือ A เดียวนี่ทำไงดีครับ เอา4หาร2ข้างก็ได้แล้วครับหนู เพื่อมันจะได้ตัดนี่เหลือ A เดียวสมใจอยากเลยเห็นไหมครับอันนี้ข้างซ้าย ส่วนไอ้ข้างขวานี่4ก็จะตัด4ก็เหลือ G ตัวเดียวเหมือนกันนั่นนะขวาเหลือ G ตัวเดียว เอาละปรับซ้ายเสร็จละต่อไปก็ใส่ขวา ขวามือของหนูมันเป็น G เขาไม่เอาเขาจะเอา G ส่วน2จะเอา G ส่วน2เอาแล้วทำไงวะ ก็ให้หนูเอา G ส่วน2เนี่ยไปใส่ขวามือเลยครับนี่อย่างนี้ครับเอา G ส่วน2ใส่ขวามืออย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วหนูจะต้องมาตรวจสอบครับว่าไอ้ G เนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่า G ส่วน2 G นี่มันมากกว่าหรือน้อยกว่าครับหนู อ่านว่า G นี่มันมากกว่า G ส่วน2ครับ เพราะว่า G ส่วน2เนี่ยหนูเอา2ไปหาร G เนี่ยเอา2ไปหารหารเสร็จปั๊บไอ้ตัวเนี้ยมันจะน้อยครับ G ส่วน2มันจะน้อย G ส่วน2จะน้อย ก็แสดงว่าไอ้ G มันมากกว่าไอ้ G ส่วน2อะครับหนูก็เลยต้องใส่ขวาเป็นมากกว่าอย่างนี้ครับหนูครับ เอาละใส่ขวาเสร็จปั๊บก็เปรียบเทียบเลยนะครับว่าหัวกับหางเนี่ยมันเป็นยังไงมันสัมพันธ์กันยังไงหัวหางสัมพันธ์ยังไง ปรากฏว่าไอ้เนี่ยระหว่างกลางนี่ลูกศรมันกลับหัวกลับหางกันนะครับหนูนี่เห็นไหมครับเครื่องหมายมันกลับหัวกลับหางถ้าเครื่องหมายกลับหางหัวอย่างเงี้ยมันจะ สรุปไม่ได้ครับหนูมันจะสรุปไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อที่1นั้นมันจะสรุปไม่ได้ครับ จอดไป1อันครับ เอาเดี๋ยวจะไปเล่นอันที่2แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนตอนนี้เอาแค่ข้อ1ก่อนนะครับ ทีนี้หนูมาดูข้อ2ครับให้ตรวจสอบว่า F มากกว่า D จริงหรือเปล่า มันก็ต้องเลือกช่วงจาก F ไป D ครับจาก F ไป D ครับหนูครับ อุ้ยจาก F ไป D เนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่ F แล้วถอยหลังไปนะต้องเริ่มต้นที่ F แล้วถอยหลังไปนะเอาคราวนี้ต้องถอยหลังครับหนูนี่ต้องถอยหลังครับ ถ้ามันถอยหลังเนี่ยลูกขอแนะนำนะครับว่าหนูคัดลอกเงื่อนไขมาเขียนใหม่เลยลอกมาเขียนใหม่เลยครับเริ่มต้นคือ 3F นะครับหนูเริ่มต้นนี่คือ 3F แล้วถอยหลังไปหา D ครับถอยหลังไปหา D ถ้ามันถอยหลังอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับกลับเครื่องหมายจากน้อยหนูก็ต้องกลับไปเป็นมากอย่างนี้ครับหนูกลับเนี่ยเลยได้ช่วงเป็น 3F มากกว่า D แล้วต่อจากนี้ก็ต้องปรับซ้าย ข้างซ้ายมือของหนูมันเป็น 3F เนี่ยเขาไม่เอานะเขาจะเอา F เดียวเขาจะเอา F เดียวถ้างั้นก็ต้องปรับซ้ายก่อนนะครับมันต้องปรับซ้ายก่อนแล้วใส่ขวาทีหลังนะครับ เอาแล้วทำไง 3F มันถึงจะกลายเป็น F เดียวได้ทำไงครับก็หาร3ครับหนูหาร3หารก็ต้องหาร2ข้างนะครับไปหารข้างเดียวก็ไม่ได้นะครับต้องหารทั้ง2ข้างแล้วไอ้ตรงเนี้ย3จะตัด3ก็จะเหลือแต่ F ส่วนไอ้ขวามือนี่มันก็จะกลายเป็น D ส่วน3อะหนูขวามือนะกลายเป็น D ส่วน3เขาไม่เอาอีกแล้วไม่เอา D ส่วน3ไม่เอาเขาจะเอา D เดียวจะเอา D เดียวแล้วทำไงอ่ะอยากได้ D เดียวทำไงอ่ะก็ใส่ D เดียวเข้าไปด้านขวาซะเลยด้านขวาก็ใส่ D เลยนี่เรียกว่าใส่ขวา แล้วหนูก็มาดูครับว่าไอ้ d ส่วน3เนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่า d d ส่วน3นี่มันมากกว่าหรือน้อยกว่าครับหนู มันน้อยกว่าครับ เพราะหนูเอา3ไปหาร d ครับเอา3ไปหารพอเอา3ไปหารปั๊บมันเลยได้ค่าน้อยลงนะครับ พอน้อยลงปั๊บก็เลยใส่เครื่องหมายน้อยกว่าอย่างนี้ใส่น้อยกว่าอย่างนี้ แล้วหนูก็มาทำการเปรียบเทียบหัวหาง F กับ D เอ๊ะ รู้สึกว่าเครื่องหมายมันกลับทิศกลับทางอีกแล้วใช่ไหมครับไอ้นี่มากไอ้นี่น้อยมันกลับหัวกลับหางถ้าเครื่องหมายกลับหัวหางอย่างนี้มันจะสรุปไม่ได้ครับหนูมันจะสรุปไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อที่2ก็สรุปไม่ได้อีกแล้วครับหนูครับ ข้อ1ก็สรุปไม่ได้ข้อ2ก็สรุปไม่ได้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเลือกช้อย3ครับทั้ง2ข้อสรุปไม่ได้ทั้งคู่ครับหนูครับน่าจอดไปอีกจบหนึ่งครับ มาดูข้อต่อไปอีกครับหนูไอ้ข้อนี้เขาก็บอกว่าจากเงื่อนไขข้อที่ผ่านมาก็เงื่อนไขอันเดิมนะครับหนูมีอันบนมีอันล่างแล้วมีดีเหมือนกันอย่างเงี้ยนะครับหนูครับให้ตรวจสอบครับว่า f น้อยกว่า 2a จริงหรือเปล่า อันดับแรกหนูก็ต้องเลือกช่วงจาก f ไป a เสียก่อนนะครับหนู แล้วจาก f ไป a นี่ไปกันยังไงครับไอ้นี่ต้องถอยหลังครับต้องถอยหลังจาก 3f มา d แล้วขึ้นสะพานแล้วก็ไป b บวก c แล้วก็ถึงจะมา a ครับ จาก 3f นะครับถอยหลังแล้วขึ้นสะพานนะครับไป b บวก c แล้วก็ไป a อย่างนี้ครับหนูครับนี่คือช่วงที่หนูเลือกนะครับแล้วมันต้องถอยหลังอะครับไอ้ข้อนี้มันต้องถอยหลังอะครับหนู ในช่วงที่หนูเลือกเนี่ยมันมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ถ้างั้นตัดทิ้งไปเหลือไว้ตัวเดียวก็พอนะครับตัดทิ้งไปเหลือไว้ตัวเดียว เสร็จแล้วเนื่องจากว่ามันถอยหลังนี่แหละก็เลยแนะนำว่าให้หนูคัดลอกเงื่อนไขมาใหม่คัดลอกอสมการมาใหม่เลยนะครับ ก็เริ่มต้นจาก 3f ครับหนูเริ่มต้นจาก 3f แล้วก็ถอยไป d แล้วก็ถอยไป 4a นะครับถอยไป d แล้วก็ถอยไป 4a นี่ครับ 3f d a เสร็จแล้วมันถอยหลังอ่ะนะมันถอยหลังอ่ะนะอย่าลืมเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับจากน้อยก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นมากจากน้อยก็เปลี่ยนไปเป็นมากอย่างนี้ครับหนูครับ ได้ช่วงแล้วหนูก็มาสรุปเบื้องต้นซะหน่อย ปรับเปรียบเทียบหัวท้ายซะหน่อย หัวก็ 3f นะครับท้ายก็ 4a นะครับแล้วเครื่องหมายชี้ไปทางเดียวกันครับมากกว่าเหมือนกันอย่างนี้สรุปได้ก็จะได้ว่า 3f เท่ากับ 4a นี่คือช่วงที่หนูเลือกครับหนูนี่ช่วงที่หนูเลือกช่วงเสร็จปั๊บต่อไปก็ต้องปรับซ้ายใส่ขวา ด้านซ้ายของหนูมันเป็น 3f เขาไม่เอาครับเขาจะเอา f เดียวเขาจะเอา f เดียวแล้วทำไรวะ จาก 3f ต้องปรับเป็น f เดียวปรับเป็น f เดียวทำไรวะ ก็เอา3หาร2ข้างซะก็สิ้นเรื่องหนูนี่เอา3หาร2ข้าง และเดี๋ยว3จะตัด3ก็จะเหลือแต่ f ครับหนูน่ะปรับซ้ายเสร็จแล้ว ด้านขวามือครับหนูก็ต้องเอา3ไปตัด4เอา3ไปหาร4หนูลองตัดดูครับมันจะได้ 1.3 โดยประมาณนะครับโดยประมาณได้ 1.3 เพราะฉะนั้นขวามือนี่จะกลายเป็น 1.3a ครับ 1.3a เอาต่อไปก็ใส่ขวานะ ไอ้ 1.3a เนี่ยเขาก็ไม่เอาเขาจะเอา 2a ครับเขาจะเอา 2a แล้วทำอะไรวะ ก็เอา 2a ไปใส่ขวาเสียจริงไหมครับเอา 2a ไปใส่ขวา แต่หนูก็ต้องมาคิดอีกนะว่า 1.3a เนี่ยมันมากกว่าหรือน้อยกว่า 2a ครับ 1.3a นี่มากกว่าหรือน้อยกว่า น้อยกว่า 2a ครับน้อยกว่าครับ เอ้าใส่ขวาเสร็จเรียบร้อยใส่ 2a น้อยกว่าด้านขวาเรียบร้อย อวสานก็มาสรุปหัวท้ายครับสรุปหัวกับท้ายก็คือ f กับ 2a บังเอิญว่าเครื่องหมายมันกลับหัวหางกันครับหนูไอ้นี่น้อยไอ้นี่มากมันกลับหัวหางกันถ้าอย่างนี้มันก็สรุปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนั้นสรุปไม่ได้ครับหนูสรุปไม่ได้เสร็จไป1โจทย์1อันครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปทำอันที่2กันต่อนะแต่ตอนนี้หนูเคลียร์ข้อที่1ให้สำเร็จก่อนและเดี๋ยวไปเล่นข้อ2ต่ออีกทีนะครับ ทีนี้ครับไอ้ข้อที่2ให้หนูตรวจสอบว่า G มากกว่า B บวก C หาร6ถูกหรือไม่ถูกจริงหรือไม่จริง มันก็ต้องเลือกช่วงจาก G ไป B บวก C ครับ แล้วไปไงวะโอ้ยนี่ต้องถอยหลังครับก็ต้องเริ่มต้นจาก 4G ครับถอยหลังมา 3F ถึงสะพานก็ขึ้นสะพานแล้วก็ถอยมา B บวก C ครับ จาก 4G ครับมา 3F มา D ขึ้นสะพานแล้วก็ไปหา B บวก C ต้องถอยหลังครับต้องถอยหลัง ถ้ามันถอยหลังอย่างนี้หนูครูแนะนำครับคัดลอกมาเขียนใหม่เลยครับเริ่มต้นจาก 4G นะครับแล้วถอยมา 3F มา D แล้วก็ค่อยไป B บวก C ถอยหลังครับ ทีนี้ถอยหลังต้องระวังนะครับหนูต้องกลับเครื่องหมายนะจากน้อยก็ต้องกลับไปเป็นมากจากน้อยก็กลับเป็นมากจากน้อยก็ต้องกลับเป็นมากเอาต้องกลับเครื่องหมายหมดเลยครับหนูประมาณถอยหลัง ได้ช่วงมาละก็เปรียบเทียบหัวท้ายซะก่อนเลยครับ 4G กับ B บวก C หัวท้ายเครื่องหมายชี้ไปทางเดียวกันหมดเลยก็ถ้ามันไปทางเดียวกันอย่างเงี้ยสรุปได้ก็สรุปได้ว่านะครับ 4G มันมากกว่านะครับมากกว่า B บวก C อย่างนี้ครับหนูครับเอาเลือกช่วงได้ละ ต่อไปก็ต้องปรับซ้ายครับปรับซ้าย ซ้ายมันเป็น 4G เขาไม่เอาครับเขาไม่เอาเขาจะเอา G เดียวเขาจะเอา G เดียว ไม่เป็นไร ก็หาร4ทั้งสองข้างเสียโอเคไหมครับหาร4ทั้งสองข้างอย่างนี้เสีย มันก็จะตัดพอดีพอดีครับก็จะเหลือแต่ G เฉยๆแล้วครับหนู เอาด้านซ้ายมือกลายเป็น G เฉยๆแล้วละปรับซ้ายเสร็จแล้วละ แต่ไอ้ด้านขวามือสิหนูมันกลายเป็น B หาร4เพราะเราเอา4ไปหาร2ข้างใช่ไหมครับกลายเป็น B หาร4ไอ้ B หาร4นี่เขาไม่เอานะเขาจะเอา B หาร6เขาจะเอา B หาร6เอาแล้วทำไงอ่ะอยากได้ B หาร6ก็ทำไงอ่ะต้องใส่ขวาครับ เอา B หาร6มาใส่ขวาอย่างนี้ครับหนูครับ แล้วหนูก็ต้องมาคิดว่าไอ้ B หาร4อ่ะหารแค่4อ่ะไอ้นี่หาร6แต่ไอ้นี่หารแค่4และไอ้ B หาร4เนี่ยมันจะมากกว่าหรือมันจะน้อยกว่า B หาร4นี่มันจะมากกว่าหรือมันจะน้อยกว่าครับหนู ไอ้หาร4นี่ตัวหารมันน้อยครับหนูตัวหารมันน้อยถ้าตัวหารมันน้อยเนี่ยหารเสร็จปั๊บมันจะเหลือเยอะครับมันจะเหลือเยอะมันจะเหลือมากครับ ถ้าอย่างนั้น B หาร4มันจะมากกว่า B หาร6ครับมันจะมากกว่า B หาร6ก็เลยต้องใส่เครื่องหมายมากกว่าอย่างนี้ครับหนูครับ อ้าวแล้วก็สรุปหัวท้ายได้แล้วสิทางนั้นสรุปหัวท้ายได้ละ เครื่องหมายชี้ไปทางเดียวกันอย่างนี้สรุปได้ก็สรุปได้ว่า G มันมากกว่า B บวก C หาร6 G นะครับมันมากกว่า B บวก C หาร6มันก็ไปเหมือนข้อ2เลยใช่ไหมครับเหมือนข้อ2เลยแสดงว่าไอ้ข้อที่2นั้นจริงครับหนูครับข้อที่2นี่จริง ข้อ1สรุปไม่ได้แต่ไอ้ข้อ2จริงมันแตกต่างกันนะครับไอ้นี่สรุปไม่ได้ไอ้นี่จริงมันแตกต่างกันถ้า2ข้อแตกต่างกันก็ต้องเลือกช้อย4นะครับบทสรุปต่างกันอย่างนี้ครับหนูครับ มาดูข้อถัดไปครับหนูไอ้ข้อนี้ก็ถามว่าจากข้อที่ผ่านมาเงื่อนไขข้อตะกี้นะครับให้ตรวจสอบว่า F น้อยกว่า A จริงหรือไม่ครับหนู มันก็ต้องทำตามขั้นตอนเดิมครับเลือกช่วงปรับซ้ายใส่ขวา อันดับแรกก็ต้องเลือกช่วงจาก F ไป A ครับหนูเอาแล้วไปทางไหนมันก็ต้องเริ่มจาก F และถอยหลังครับข้อนี้ถอยหลังครับมา D แล้วขึ้นสะพานแล้วก็ไป B บวก C แล้วก็ไป A ครับจาก 3F นะครับมา D แล้วก็ขึ้นสะพานไป B บวก C แล้วก็ไป A แต่ว่ามันต้องถอยหลังนะครับข้อนี้ต้องถอยหลัง ในช่วงที่เลือกเนี่ยมันมีเท่ากับอยู่หนูก็ตัดไปตวงนะครับแล้วก็เหลือไว้ตวงก็พอนะครับเหลือไป 4A ก็พอ ทีนี้ครับมันถอยหลังก็แนะนำว่าให้หนูเขียนเงื่อนไขใหม่เลย เริ่มต้น 3F ครับเริ่มต้น 3F แล้วก็มา D มา 4A นะครับ 3F แล้วก็มา D แล้วก็มา 4A ทีนี้ระมัดระวังครับว่าถ้ามันถอยหลังอ่ะหนูต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะ จากน้อยต้องเปลี่ยนเป็นมากจากน้อยก็ต้องเปลี่ยนเป็นมากนะครับกลายเป็นมากกลายเป็นมากนี้ แล้วก็มาสรุปหัวหางครับหนูอย่างนี้เครื่องหมายชี้ทางเดียวกันก็สรุปได้ว่า 3F มันมากกว่า 4A เลือกช่วงเสร็จละครับหนูเลือกช่วงเสร็จละ ทีนี้ต่อไปต้องปรับซ้ายครับ ซ้ายเนี่ยมันเป็น 3F แต่เขาจะเอา F เดียว 3F ไม่เอาจะเอา F เดียวแล้วจะทำอย่างไรครับหนูครับอย่างนี้ก็เอา3หาร2ข้างซะเลยครับนี่เอา3หาร2ข้างมันจะตัดครับก็จะเหลือ F เดียวครับ ส่วนไอ้ตรงนี้หนูต้องเอา4ไปหาร3เอา3ไปตัด4มันจะเหลือ 1.3a ครับหนู นี่ปรับซ้ายเสร็จละ ปรับซ้ายเสร็จก็ต้องมาใส่ขวาครับ ขวามือของหนูนี่เป็น 1.3a เขาไม่เอาครับเขาจะเอา a เดียวเขาจะเอา a เดียว ก็ถ้าอยากจะได้ a เดียวก็ใส่ขวาเป็น a ครับเอา a ไปใส่ขวาครับ แล้วก็ต้องมาเปรียบเทียบครับว่า 1.3a มันมากกว่าหรือมันน้อยกว่า 1a 1.3a มันก็ต้องมากกว่า a นะครับหนูเพราะอันนี้มันตั้ง 1.3 นี่ใช่ไหมครับมันตั้ง 1.3 นะไอ้นี่มัน 1a อะครับอันนี้ก็ต้องมากกว่า ใส่ขวาเสร็จปั๊บหนูก็เปรียบเทียบหัวหางครับ F กับ A อ้าวเครื่องหมายชี้ไปทางเดียวกันอย่างนี้นั้นก็สรุปได้ครับสรุปได้ว่า F มากกว่า A สรุปได้ครับ F มากกว่า A อ้าวก็เหมือนข้อหนึ่งอะครับข้อหนึ่งก็พูดว่า F มากกว่า A แสดงว่าไอ้ข้อหนึ่งนั้นมันจริงครับหนูครับข้อหนึ่งนี่มันจริงครับ โจทย์ไปจบไปหนึ่งข้อครับ เดี๋ยวค่อยไปเล่นข้อ2ต่อครับแต่ตอนนี้หนูเคลียร์ข้อหนึ่งให้ทันครูก่อนนะครับ ทีนี้มาดูข้อ 2 ครับ ให้ตรวจสอบว่า 2G น้อยกว่า E จริงหรือเปล่า มันก็ต้องเลือกช่วงจาก G ไป E ซะก่อนครับ จาก G ไป E นี่มาอย่างนี้ครับ จาก 4G ต้องถอยหลังครับ ถอยหลังมา 3F มา D มา E 4G นะครับ ถอยหลังครับมา 3F มา D มา E อย่างนี้ ทีนี้ครับถ้ามันถอยหลังเนี่ยหนู คุณแนะนำครับ หนูคัดลอกเขียนใหม่เลยครับ กันพลาดกันพลาดนะครับ เริ่มต้น 4G ครับ แล้วก็ถอยหลังมา 3F มา D นะครับ แล้วก็มา E อย่าลืมนะครับ ถอยหลังต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย จากน้อยก็ต้องเปลี่ยนเป็นมาก จากน้อยก็เปลี่ยนเป็นมาก จากน้อยก็เปลี่ยนเป็นมากต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย เสร็จแล้วก็มาจับหัวจับท้ายมาสรุปสักรอบหนึ่งก่อน หัวก็คือ 4G ท้ายก็คือ E เครื่องหมายชี้ไปทางเดียวกัน อันนี้สรุปได้ สรุปเบื้องต้นว่า 4G มากกว่า E นะครับ ได้มา1ช็อต เลือกช่วงเสร็จต้องทำอะไรต่อนะ ปรับซ้ายใส่ขวาปรับซ้ายก่อน ปรับซ้ายก่อน ด้านซ้ายของหนูมันเป็น 4G เขาไม่เอาครับ เขาจะเอา 2G จะเอาแค่ 2G หนูก็ต้องปรับข้างซ้ายให้กลายเป็น 2G แล้วจะปรับยังไงดี เอา 2 ไปหาร 2 ข้างครับหนูเอา 2 ไปหาร 2 ข้างนี้ครับ 2 ตัด 4 นะก็จะเหลือ 2G นะสมใจอยากเลยครับเนี่ยเหลือ 2G เนี่ยเหมือนกับที่เขาอยากได้เลยครับนี่ แล้วด้านขวามือละหนู ขวามือนี่มันกลายเป็น e หาร 2 เขาก็ไม่เอา e หาร 2 เขาก็ไม่เอา เขาจะเอา e เดียวนะครับ จะเอา e เดียว แล้วทำไงวะ ก็ต้องเอา e เดียวไปใส่ขวาครับหนู นี่เรียกว่าใส่ขวา แล้วก็ต้องมาเทียบอีกนะว่า e หาร 2 หารครับหาร 2 มันมากกว่าหรือน้อยกว่า e เดียวครับ มันน้อยกว่าครับเพราะมันโดนหาร จริงไหมมันโดนหารก็น้อยกว่า ก็เลยใส่ขวาเป็นน้อยกว่า e นะครับ ใส่ขวาเสร็จเรียบร้อยละ ใส่ขวาเสร็จก็มาเปรียบเทียบหัวหางครับ 2G กับ e เปรียบเทียบกัน A รู้สึกเครื่องหมายมันกลับหัวกลับหางใช่ไหมไอ้นี่มากไอ้นี่น้อยมันกลับหัวกลับหาง ถ้าเครื่องหมายมันกลับอย่างนี้มันจะสรุปไม่ได้ครับหนูมันจะสรุปไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อที่2นี้สรุปไม่ได้ 1มันจริง 2สรุปไม่ได้ มันแตกต่างกันก็ต้องล่อช้อย4ครับหนูครับ